โอเคถูกละ
โอ้ยทางมึงเนาะเฮีย
โอ้ยอันนี้
อืม
คุย
ไม่ต้องโดดก็ได้นะจริงๆอะเฮ้ยยากยากแค่ไหนวะเฮีย ไม่คุยกันดีๆวะไอ้เฮีย
I am malenia, Blade of Miquella. And I have never known defeat.
โอ้ยแล้วทำไมเป็นกูแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห ท่าอันติแกไงท่านี้แรง
เอ้ยตู้ไง อันเต่าเขาเก็บไปแล้วมันเซ็ตหลายวันแล้ว
โอ้ เจ๊ขอเวลานอกเจ๊ขอเวลานอกแป๊บนึง โอเคเจ๊ใจเย็นนะเจ๊ดูผมไล่
<chuckles> ไอ้เฮีย อย่างเฮียเลย
เดี๋ยวกูมอบเลยแล้วกันเหมือนมึงยังไม่ค่อยได้เล่นเลย ไอ้เหี้ย
<chuckles>
กูไม่ใช้ก็ได้ไอ้เหี้ยนั่นโกงเกิน
Damn, boy.
กลัวแล้วจ้า โอ๊ยไอ้เชี่ยกูจะกดหลบไปกด skill เฉยเลยโหไอ้สกาเลตล็อตแดกเต็มๆแตกแตกซะกูแตก เอ้ยไอ้เชี่ยมันจะผ่านเอาได้เนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>